กัน ไปเล่ผู้นำประเทศกันก่อนกับนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือประชาชนแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั้งพื้นที่เมืองและก็พื้นที่การเกษตรและพื้นที่ป่าพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการจับรถควันดำทุกชนิดกับปีวะเนย อันและแปลงควันมั่งที่ลั่งกับปีวะเนย
ควันดำนี่ทอออกควันบอกเรียงไม่ใช่เกี่ยวกับควันคน
อ๋อ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบรายงานปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนในทุกพื้นที่เกิดจากหลายสาเหตุทั้งจากการเผาวัชพืชหรือว่าเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฤดูกาลใหม่ การก่อสร้างการขนส่งนะครับและการจราจรซึ่งปัญหา PM 2.5 เกิดขึ้นในช่วงที่อากาศปิดครับนายกก็กำชับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงคมนาคมกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยนะครับนะกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมบูรณาการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างเร่งด่วนกับพร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 นายกย้ำนะครับนายกย้ำนะครับว่าหลักการป้องกันปัญหาฝุ่น PM 2.5 ใน3พื้นที่นะครับโดยพื้นที่เมืองเนี่ยมีแหล่งกำเนิดจากการจราจรจากโรงงานอุตสาหกรรมคอยบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการวัดควันดำ ขยายพื้นที่วัดควันดำเพื่อควบคุมตั้งแต่ต้นทางครับ กวดกำชับโรงงานอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มการปล่อยมลพิษครับสูงขึ้นขณะที่พื้นที่เกษตรนะครับนี่บ้านเราไม่ไกลเท่าไรกับปีบ่าเนยแต่ว่าไรโอ้ยไรควายนุ่งก็เผาเลย เผาเทศวัสดุจากการเกษตรเลยนะครับก็ขอให้เกษตรกรยึดเผานะและก็พื้นที่ป่าแหล่งกำเนิดของฝุ่นละอองมาจากไฟป่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกันควายเชียงใหม่ควายนู่นนะควายป่านี่ควายเข้านู่ก็การุณารงค์นะครับพี่บ่าเนย
ครับผม
ป้องกันไฟป่านะครับบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยวิธีชิงเก็บลดเผาครับพี่บ่าวเนยเอานี่เรื่องของ PM 2.5 ฝุ่นขนาดเล็กที่มันมากจริงและในประเทศไทยเราที่อยู่แต่กรุงเทพมหานครเป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้ครับพี่บ่าวเนย